อังคาราวันนี้ฝนตกนะคะ แต่ก็เป็นวันที่เรากำลังจะไปจากอังคาราแล้วค่ะ กำลังจะไป ขึ้นรถไฟนะคะ เดินทางไปเมืองคาร์สค่ะ แบบข้างหน้านะคะ ถ้าจะขึ้นรถไฟเราต้องเดินมาด้านหลังต่อ มาหา ว่าชานชาลาไหนอีกทีหนึ่งนะคะ รถไฟของตุรกีนะ ก็มีครอบคลุมเกือบทั่วประเทศเลยค่ะนี่ค่ะ เริ่มที่อังคาราค่ะ ก็วิ่งตามทางนะคะ ผ่านซิวะแล้วลงมาที่ เซทินคายาขึ้นไปที่เออร์ซินแคน ผ่านเออร์ซูรัม สิ้นสุดที่เมืองคาส ก็ใช้เวลาเดินทางทั้งสิ้น 24 ชั่วโมง 1 วันพอดี เพราะว่า ตั๋วจะรถไฟออกตอน 5:55 ถึงที่นู่นทุ่มหนึ่งค่ะ คืนนี้นอนบนรถไฟ 1 คืนนะคะ
เส้นทางรถไฟสาย Dogu express มีปลายทางอยู่ที่เมืองคาร์ ซึ่งเป็นเมืองท่องเที่ยวยอดนิยมทางด้านตะวันออกสุดของตุรกี มีชื่อเสียงด้านความสวยงามของเส้นทาง เป็นเส้นทางยอดนิยมที่นักเดินทางท่องเที่ยวนิยมมาเดินทางกันค่ะ
ก็ออกตอน 5:55 นะคะ เราก็ดู ของเราเป็นคันที่ 6 ค่ะ 33 ค่ะ โอเคคือ33นะคะ ก็ จะได้เตียงล่างค่อยชั่วหน่อยแก่แล้วไม่ควรนอนข้างบนขี้เกียจปีน เย้ถึงแล้ว Hi. รถไฟออกจากสถานีมาแล้วค่ะ เรากำลังเดินทางมุ่งหน้าไปเมืองคาร์สนะคะ เป็นปลายทางของ รถไฟ ขบวนนี้ค่ะ ก็ คนเยอะเหมือนกันนะคะ ก็มีน้องที่มาทักทายแล้วก็บอกว่าจะไปเมืองคาร์สเหมือนกัน นี่ก็เป็นเพื่อนร่วมห้อง What's your name?
My name is Rumeysa.
Sumesa.
Rumeysa.
My name is Nim.
Nim.
Nim. Yes. เป็นน้องที่ร่วมห้องกับเรานะคะ ห้องหนึ่งก็จะมีเป็นเตียงทั้งหมด 4 เตียง 4 ที่ค่ะก็มีน้องเข้ามาด้วยวันนี้เราก็ออกจากอังคาราแล้วค่ะ
ความนิยมในรถไฟขบวนนี้ทำให้การรถไฟของตุรกี จัดให้มีขบวนพิเศษ ชื่อว่า Dogu Touristic Express ซึ่งเดินทางเฉพาะวันจันทร์ พุธ และศุกร์ ขบวนพิเศษนี้จะจอดให้ลงเที่ยวระหว่างทาง 2 เมือง คือที่เมืองดิฟริกิ และเมืองเออร์ซินจัน แห่งละ 3 ชั่วโมง แต่ขบวนที่เรานั่งนี้เป็นขบวนธรรมดานะคะ ชื่อว่า Dogu Express จะมีราคาที่ถูกกว่า และแม้จะเดินทางผู้หญิงคนเดียว เจ้าหน้าที่ออกตั๋วรถไฟของตุรกี มักจะแยกตู้หญิงและชายให้อยู่แล้ว รวมทั้งการนั่งรถไฟขบวนธรรมดา ก็ยังมีโอกาสได้พบปะกับคนท้องถิ่น ได้พูดคุยทำความรู้จัก เป็นประสบการณ์และสีสันในการเดินทาง
จอดแวะพัก ระหว่างทางค่ะ เดี๋ยวเราจะไปกินชากันนะคะ ที่ห้องอาหาร ตอนเช้ากับตอนเย็น จะมีเจ้าหน้าที่ เดินบอกค่ะว่า ห้องอาหารเปิดแล้วมากินชากินอะไรได้นะคะ นี่ตอนนี้8 โมงแล้วค่ะ หรือว่า7:30อย่างนี้แหละ ที่แบบห้องอาหารของ รถไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู ใช่ Yes.
บรรยากาศด้านนอก ดูซึมเซาหงอยเหงา ต้นไม้เป็นสีน้ำตาล ใบไม้เขียวโรยรา ลำธารน้ำมีแสงประกายหม่นหมอง เพราะฟ้าที่ยังครึ้มฝนตลอดวัน แต่ภายในรถไฟมีเสียงคุยดัง เสียงเพลง เสียงพูดคุยผ่านมือถือแผ่วๆ ไปกับเสียงกึกกักของรถไฟ
ตอนนี้ 11:13 นะคะ ก็กว่าจะถึงก็ทุ่มหนึ่งนะคะ ยังเหลือเวลาอีกประมาณ 7-8 ชั่วโมงถึงจะถึงเมืองคาร์สนะคะ ก็คือที่ตื่นขึ้นมาดูก็คือมีแวะที่เมืองไคเซรีแล้วเขาก็จะมีแวะเมืองสำคัญสำคัญเป็นระยะนะคะ ก็ไม่ได้แวะทุกจุดขนาดนั้น แต่ว่าก็เป็นเมืองใหญ่ๆอะไรประมาณนั้น แล้วนี่ค่ะเป็นวิวระหว่างทางก็มีแม่น้ำมีภูเขาบางทีก็ดูน่าเบื่อเล็กน้อยนะคะ
เบธและเซธ สองสาวชาวตุรกี ส่งยิ้มสดใสเข้ามาทักทาย เรามีโอกาสได้นั่งคุยกัน ฟังพวกเธอเล่าความฝันมากมาย ทั้งอยากมีแฟน อยากมีครอบครัว และอยากได้มีโอกาสไปเที่ยวต่างประเทศ
ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองเออร์ซินจันนะคะ อยู่ระหว่างทางอีกประมาณ 6 ชั่วโมงค่ะ ก็จะถึงคาร์สนะคะ เดินทางมาแล้ว 14 ชั่วโมงค่ะ ตอนนี้รถแวะพักส่วนใหญ่ก็จะจอดสถานีใหญ่ๆนะคะ นี่เราก็เลยได้ลงมาเดิน ตรงนี้ค่ะ นี่ก็คือเป็นรถไฟที่เรานั่งมานะคะ เป็นสาย Dogu Express ค่ะ จริงๆไม่ใช่แค่เราตื่นเต้นนะ ชาวตุรกีที่ขึ้นที่นี่เขาก็ดูโอเค ตื่นเต้นกับเส้นทางสายนี้พอสมควรค่ะ TCDC Taksimat ชื่อ Dogu Express ค่ะ ที่เราเดินทางมานะคะ จากอังการานี่ก็ผ่านเออร์แม็กไคเซรีซิวัส เออร์ซินจัน แล้วก็เดี๋ยวอีกเมืองนึงคือเออร์ซูรัม แล้วก็ถึงคาร์สค่ะเมืองที่เราจะไปกัน อันนี้เป็นแบบที่นั่งนะคะ ที่นั่ง ที่ ก็กว้างขวางดีนะคะ อันที่จริง นั่งมาแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ต้องเป็นตู้นอนอย่างที่เรานอนนะคะ ก็จะมีหนึ่งที่นั่งแล้วก็สองที่นั่งแบบนี้ค่ะ นั่งชนกัน ก็นั่งสบายนะคะ นี่เรามาถึงเออร์ซูรัมแล้วนะคะ For me? เดี๋ยว นี่ไง เราต้องมาเอาอาหารที่นี่นะคะ แล้วเดี๋ยวไปทานข้างบนค่ะ นี่ คุณลุงก็เลยมาเอาให้เรา นี่ค่ะ ทุกคนต้องมาเอาอาหารจากที่นี่นะคะ แล้วก็เดี๋ยวขึ้นไป เสร็จเลยเดี๋ยวนี้ค่ะ แล้วก็มีสลัดมาให้ มีนี่ทอดมาให้ แล้วก็มีโยเกิร์ตมาหนึ่งอัน เรามาถึงสถานีรถไฟที่เมืองคาร์สแล้วนะคะ ใช้เวลาเดินทาง 30 ชั่วโมง ช้ากว่าที่กำหนดไป 5 ชั่วโมงอะ จริงๆออกตรงเวลานะคะ แต่ว่าแอบเสียเวลาตอนจอดฝนตกหรืออะไรยังไงไม่รู้ เดี๋ยวเราต้องเดินทางต่อไปที่โรงแรมค่ะ เห็นบอกว่าอีก 15 นาที เรามาถึงโรงแรม Car Central Hotel แล้วค่ะ โชคดีมากเลย <laughs> ได้ติดรถน้องๆบนรถไฟนะคะ ช่วยแชร์ค่ารถไฟนะคะ 20 เตอร์กิสนะคะ จริงๆไม่ได้ไกลก็ช่วยน้องเขาไปนะคะ แล้วน้องเขาก็ไปต่อที่บ้านเขาค่ะ ส่วนเราก็มาถึงโรงแรม อันนี้อยู่ไม่ไกลจากสถานีรถไฟ มาถึงเที่ยงคืนนิดๆค่ะ นี่เที่ยงคืนมาถึงเที่ยงคืน 9 นาทีค่ะ ที่พักโอเคเลยนะคะ นอนที่นี่ 3 คืน เดี๋ยวเราเที่ยวในคาร์สก่อนที่จะเดินทางกันต่อค่ะ นี่เป็นที่พัก อยู่ตรงตลาดพอดีเลยค่ะ ดูนิดนึงเช็คหน่อยว่าไม่มีอะไรแปลกปลอมนะ เดินทาง 30 ชั่วโมง อันนี้ห้องน้ำค่ะ ห้องน้ำเป็นแบบนี้ มีห้องอาบน้ำก็ดูสะอาดสะอ้านดีค่ะ โอเคเลย ที่พักก็ตกคืนละ100กว่าลีราก็ประมาณคืนละ 400 บาท รวมอาหารเช้าด้วย เดี๋ยวขอนอนก่อนแล้วไม่ไหวง่วง <laughs> ยังไงค่อยว่ากันต่อค่ะ